ใช้เงินให้หมดเลยไม่ดีเหรอ ความสุขอะรู้จักไหมจะเก็บเงินไว้เผื่ออนาคตทำไมลองมาฟังสี่เหตุผลของผมดูนะครับว่าตรงใจหรือเปล่า เริ่มจากข้อ สี่ เลยนะครับ คือถ้ามีเงินเก็บเราสามารถกู้ตัวเองได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ็บป่วย เรื่องรถเสีย เรื่องอะไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีเงินเก็บเลยเนี่ย เราอาจจะต้องไปใช้สินเชื่อ ซึ่งถ้าเกิดเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อัพขึ้นไปนะครับ นี่ยังไม่รวมไปยืมเพื่อนฝูงอะไรอีกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ตรงต่อเวลาเราก็อาจจะเสียเพื่อนได้เลย สุดท้ายก็เสียเครดิตด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเงินออมนะครับ หากเราจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ ก็สามารถกู้ตัวเองได้เลยครับ และถ้าเกิดว่าเรามีเงินมากพอนะครับ เราก็สามารถเอาเงินนั้นน่ะไปซื้อรถซื้อบ้านได้โดยที่ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณจะออมเงินได้เก่งขนาดไหนนะ อันดับสามครับ คือทุกๆความสุขเนี่ยมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยครับ เห็นไหมครับตรงนั้น PlayStation ห้า นะครับ ก็ถือว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นความสุขของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่มีเงินเลยเนี่ยแน่นอนครับว่าผมเองก็ไม่สามารถซื้อมันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใช้บัตรเครดิตเนี่ยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดจ่ายเลยหรือว่าจ่ายไม่ทันเนี่ยโอ้ ดอกเบี้ยก็โดนเหมือนกันนะครับและการไปเที่ยวต่างประเทศเอ่ย การกินของอร่อยอร่อยเอ่ยนะครับ รวมไปถึงการซื้อของบำรุงความสุขตัวเอง มันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงินทั้งสิ้นนะครับ ทุกๆความสุขมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับ โดยเฉพาะใครที่บอกว่าการเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยประหยัดกว่าเที่ยวต่างประเทศ ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เถียงเลยว่าไม่แน่เสมอไปนะอันดับที่สองนะครับก็คือเราสามารถใช้เงินทำบุญช่วยแมวได้ครับ ภรรยาของผมนะครับเปิดเพจมาดามจรจัดนะครับ ซึ่งก็จะมีคนดูแลนะครับก็คือพี่หน่อยซึ่งเป็นคนที่เขาเนี่ยคอยช่วยเหลือแมวจรอยู่แล้วนะครับ บางเคสเนี่ยผมเห็นแล้วผมสงสารมากๆเลยนะครับ ก็อาจจะมีการโอนเงินไปช่วยเหลือบ้างเดือนนึงก็พันหนึ่งบางทีก็ สองพัน นะครับ ส่วนภรรยาผมเนี่ยเขามีรายได้เยอะเขาก็จะโอนเยอะหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนใจบุญการมีเงินเก็บเยอะก็สามารถทำให้เราเผื่อแผ่บุญกุศลนั้นไปได้เยอะมากยิ่งขึ้นครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราไม่มีเงินเราจะไม่สามารถทำได้นะ เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราเอาเงินที่มันเหลือในบัญชีของเรา กับเอาเงินที่มันต้องกินต้องใช้มาทำบุญนะครับ ความรู้สึกมันแตกต่างกันมากจริงๆนะ ระหว่างเงินที่ไม่ได้ใช้เอาไปทำบุญ กับเงินที่จำเป็นต้องใช้และเจียดไปทำบุญ มันเหนื่อยกว่าเห็นๆเลยครับ และสุดท้ายก็อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือการที่เรามีเงินเยอะเราจะสามารถสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่งได้ โดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องทำงานตลอดเวลานั่นก็คือนักลงทุนนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้นะครับการลงทุนในกองทุนรวมแล้วก็ตลาดหุ้นนะโอเคด้วยสถานการณ์ของโลกตอนนี้มันไม่ปกตินะครับ พอร์ตของผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างออกไปทางเขียวค่อนแดง <laughs> ก็คือแดงนั่นแหละนะครับ ติดลบอยู่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดเราถือไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวยังไงตลาดหุ้นมันก็ขึ้นครับ ผมเองเนี่ยมีเงินปันผลนะครับได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เท่ากับว่าทุกๆ หนึ่งหมื่น บาทที่ผมออมเงินได้เนี่ยผมจะมีรายได้เข้ากระเป๋าปีละประมาณ สามร้อย บาทครับ หรือทุกๆ หนึ่งล้านบาทที่ผมเก็บเงินได้แล้วก็เอาไปลงทุนนะครับ ผมจะมีรายได้เข้ากระเป๋าปีละ สามหมื่น บาท หรือเฉลี่ยเดือนละประมาณ สองพัน ห้า สองพันหกร้อย บาทนั่นเองครับ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เราสามารถสร้างเงินได้โดยที่ตัวเราเองเนี่ยไม่ต้องทำงานตลอดเวลาครับ นั่นก็คือการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นั่นเอง และนี่แหละครับก็คือ สี่ เหตุผลของผมนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะ